สามีแวมไพร์ ภรรยามาเฟีย ตอนที่ 2 ลาบเลือด พรุ่งนี้นายมีประชุมตอน10 โมงเช้าอีกทีครับ วันนี้นายจะตรงกลับบ้านเลยไหมครับ วอร์มบอกกำหนดงานให้กับเจ้านายคร่าวๆ เดมอนหยุดเดินพร้อมแหงนหน้ามองสภาพอากาศที่ดูร้อนอบอ้าวจนน่าหงุดหงิด แดดร้อนแรงเจิดจ้า การจราจรท้องถนนที่ตอนนี้ดูคับคั่ง ขนาดช่วงบ่ายรถยังติดขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดถึงช่วงเวลาหลังเลิกงานจะติดขนาดไหน ทุกอย่างมันดูขวางหูขวางตาไปซะหมดทุกอย่าง เด็กเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดมอนไม่ชอบมากที่สุด และเด็กคนนี้กำลังทำให้วันนี้ของเขาเริ่มมัวหมองมากขึ้นเรื่อยๆ น้ำเลือดสีแดงสดหกเลอะขากางเกงเขาจนเปรอะเปื้อน ยาบเยือดของมิล่า หนูน้อยร้องออกมาด้วยความเสียดาย วอร์มรีบย่อตัวนั่งลงในระดับเดียวกัน ประคองร่างเล็กให้ลุกขึ้น เป็นไรไหมหนู วอร์มปัดคราบเปื้อนออกจากข้อศอกเล็ก พร้อมขยี้ตาเพ่งมองบริเวณข้อศอกอีกครั้ง เมื่อกี้เขาเห็นกับตาแล้วว่ามีรอยแผลถลอก แต่พอปัดเศษดินออกไปแล้วกลับไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่ คราบดินแค่นั้นแหละ มึงอย่าคิดมาก นิใหญ่ไม่ลี นิ้วชี้เล็กป้อมยกขึ้นชี้หน้าเดมอนแทบจะทันทีที่ทรงตัวลุกขึ้นได้ เอาแล้วสิ เขาไม่ชอบเด็กก็เพราะเสียงแหลมแสบแก้วหูและใบหน้าที่ดูเอาแต่ใจแบบนี้นี่แหละ เดมอนมองย้อนกลับนิ่งๆ ทั้งยังกระชับชุดสูทให้เข้าที่ เขาไม่ใช่คนผิด เป็นเด็กนี่ต่างหากที่โผล่มาจากไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาชนเอง หากเขาเห็นเด็กวัยเท่านี้ก่อนจะพยายามออกห่างและไม่เข้าใกล้ให้มากที่สุด จัดการให้เรียบร้อย รถหรูเคลื่อนเข้ามาจอดรอพอดี ทำให้เดมอนต้องรีบไป แล้วหันมาออกคำสั่งกับลูกน้อง หิวก็หิว ยังต้องมาเจอผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีอีก ปากเล็กพึมพำมองลาบเลือดด้วยความเสียดาย ตอนนี้เธอหิวจนหน้ามืดตาลายไปหมดแล้ว มานี่หนู เดี๋ยวลุงพาไปซื้อใหม่ วอร์มจับมือเล็กเอาไว้ พร้อมก้มหัวให้กับเจ้านายที่กำลังเดินขึ้นรถ ไม่ต้อง ทำผิดต้องขอโทษคุณแม่สอนไว้ มิลาปัดมือเล็กออกอย่างแรง สองเท้าเล็กรีบวิ่งเข้าไปเกาะขาเดมอนเอาไว้แน่น แน่นชนิดที่ว่าไม่ให้เดินหนีไปไหนได้ เร็วเหมือนลิง วอร์มยืนตาค้าง รู้ตัวอีกที หนูน้อยก็หย่อนก้นลงนั่งบนรองเท้าหนังคู่แพง ทั้งยังเกาะขาเดมอนเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ปล่อย เป็นเพราะน้ำหนักของมิล่าที่นั่งบนเท้าทำให้ขาแกร่งยกขึ้นก้าวด้วยความลำบาก พยายามก้มแกะมือเล็กออก แต่ยิ่งแกะมือเล็กนี่ก็ยิ่งรัดแน่นเข้าไปใหญ่ ไม่ มิล่าเงยหน้าตอบด้วยใบหน้ายียวน ทั้งยังทำหน้าทะเล้นใส่ ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวเลยสักนิด เหล่าบอดี้การ์ดต่างก็ยืนมองอย่างทำอะไรไม่ถูก ก้าวหน้าถอยหลังมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ขอโทษมิล่าก่อน เธอยังลอยหน้าลอยตา แถมยังมีหน้ามายิ้มเจ้าเล่ห์ให้อีก เอาออกไป เดมอนสั่งเสียงรอดไรฟัน พยายามข่มกลั้นความโมโหเอาไว้ พอมองไปรอบๆตัวก็เห็นว่าเริ่มมีคนหันมามองกันมากขึ้น หากไม่ทำอะไรสักอย่างคงได้กลายเป็นว่าพวกเขากำลังรุมรังแกเด็กอยู่แน่ มาเฟียรังแกเด็กอย่างนั้นเหรอ เออ ขอโทษ เขาเอ่ยขอโทษแบบปัดๆไป คำขอโทษที่หลุดออกจากปากมาเฟียหนุ่มนั้นทำให้เหล่าลูกน้องถึงกับไม่เชื่อหูตัวเอง เขาไม่เคยเอ่ยคำขอโทษกับใครก่อน ปากหนักยิ่งกว่าอะไรดี หลังจากวันนั้นผ่านมา5 เดือนเต็มๆ ที่เขาเก็บตัวเงียบไม่พูดไม่จากับใคร ทุกคนต่างถามถึงมิลิน แต่หลังจากคืนที่กลับออกจากคฤหาสน์กลางป่า ในวันนั้นเขากลับไม่พูดถึงเรื่องของมิลินอีกเลย ถึงคำขอโทษนั้นจะดูไม่จริงใจ แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อนักว่าคำคำนี้จะหลุดออกจากปากของมาเฟียปากเหล็กแบบเขาได้ ไม่เอาขอโทษแบบนี้ หนูน้อยส่ายหน้า เงยหน้ามองสายตาเด็ดเดี่ยวไม่ยอมรับคำขอโทษง่ายๆ วอร์มเห็นว่าคนเริ่มมองจึงรีบสั่งการลูกน้องให้รีบไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากบริเวณนี้ให้เร็วที่สุด ไม่ช้าไม่นานบริเวณหน้าตึกจึงเหลือเพียงแค่เดมอนและคนของเขาเท่านั้น น่ารำคาญ เดมอนเอ่ยเสียงเรียบ มองรอยยิ้มซุกซนของเด็กน้อย ไม่ได้มีแววสลดหรือสำนึกได้เลยสักนิด นับ1 ถึง 3 เขาเริ่มหมดความอดทน ระเบิดเวลากำลังเริ่มทำงาน ทว่า 1 เสียงเล็กกลับนับเลขนำขึ้นมาก่อน ทั้งยังส่งยิ้มท้าทายอย่างไม่เกรงกลัว พอได้รับสัญญาณมือจากเดมอน เหล่าลูกน้องสองนายก็รีบปรี่เข้ามาดึงเด็กออก มิลาร้องกรี๊ดขึ้นมาอย่างขัดใจ เหตุการณ์เริ่มชุลมุนวุ่นวาย เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันเกิดขึ้น หนูน้อยไม่มีวี่แววที่จะยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ยิ่งออกแรงเธอก็ยิ่งเสียพลังงาน พุงเล็กนี่ก็ยิ่งส่งเสียงร้องประท้วงหนักขึ้น หิวจนหน้ามืดตาลายไปหมด คว้าอะไรได้เธอก็รีบคว้าเข้าปากไปทันที หนึ่งในลูกน้องร้องขึ้นเสียงโอดครวญ เมื่อหนูน้อยไม่ได้กัดเพียงแค่ป้องกันตัวอย่างเดียว พอเลือดไหลเธอกลับดูดดึงเลือดนั้น เหมือนดูดจุกนมจากขวด หลับตาพลิ้มดื่มเลือดโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ทุกคนต่างก็ตกตะลึง กว่าจะได้สติกลับมา เธอก็ทานไปพอหอมปากหอมคอ หิ้วปีกของหนูน้อยให้ออกห่าง ยายเด็กบ้า กัดฉันทำไมเนี่ย ถ้าไม่ขอโทษ มิลล่าจะกัดอีก เธอพูดพร้อมแยกเขี้ยว เด็กตัวเล็กสูงไม่ถึงเอว กลับไม่ได้เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น อยากได้อะไร เดมอนยอมต่อรองเดินเข้ามาใกล้ มิลาเชิดหน้าขึ้นมอง ทั้งยังกระดิกนิ้วเรียก จนเดมอนต้องเป็นฝ่ายเดินเข้ามาใกล้ๆด้วยตัวเอง ว่ามา เดมอนนั่งยองยอตรงหน้าในระดับเดียวกัน เขาแทบล้มหงายหลัง เมื่อจู่ๆมิล่าก็กระโดดขึ้นมาเกาะคอเขาเอาไว้แน่น อุ้ม น้ำเสียงร่าเริงจนเกินเหตุ ก่อนอุ้มแล้วพาเดินขึ้นรถไปตามคำสั่งของเด็กน้อย พี่ ไม่มีใครสั่งนายได้เลยนะ เด็กนั่นทำผมทึ่ง กล้าหนึ่งในบอดี้การ์ดเห็นเจ้านายแล้วอดพูดถึงกับวอร์มไม่ได้ ใช่ มึงทึ่ง กูก็ทึ่ง พาลูกเขาไปอย่างนี้ พ่อแม่เขาจะไม่ว่าหรอพี่ คงเป็นลูกคนแถวๆนี้แหละ ซนขนาดนี้พ่อแม่คงปล่อยแล้วแหละ กูว่ามึงรีบพาไอ้ยอร์กไปทำแผลเถอะ ดูสิ หน้ามันซีดหมดแล้ว วอร์มหันไปทางลูกน้องอีกคนที่กำลังนั่งหอบเหนื่อยบนพื้นคอนกรีต เด็กกัดแค่นิดเดียวทำสำออย พี่ผมรู้สึกวูบไงไม่รู้ว่ะ เหมือนเลือดหมดตัวเลย สำออยมึงอะรีบๆไปทำแผลไป กล้าหิ้วปีกพยุงเพื่อนขึ้นรถไป ส่วนวอร์มก็รีบตามเดมอนและเด็กคนนั้นไป